สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะคลิปนี้นะครับมาจัดโปรนะครับเป็นโปรสงกรานต์นะเป็นโปรสงกรานต์เนาะก็สงกรานต์อาจจะผ่านไปแล้วนะครับ แต่ผมก็กลับมา refund นะ <laughs> เขาเรียกว่ากลับมาจัดโปรสงกรานต์ให้นะครับเป็นตัวนี้นะครับคาตานะโคชิระเอะนะครับขนาดความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับตัวนี้เนาะจะออกเป็นสไตล์สีดำน้ำตาล ดำน้ำตาลนะครับ ฝักดาบนะทำจากไม้แท้เนาะทำจากไม้แท้นะครับ แล้วก็เป็นสีไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะครับเคลือบเคลือบแลกเกอร์เงาเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยเนาะเชือกพันฝักนะครับสเกโอจะเป็นสีดำเส้นใหญ่แข็งๆแบบนี้ นี่เลยเนาะส่วนด้ามจับนะด้ามจับยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับทำจากไม้นะหุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวนะครับตอกสองหมนไม้ไผ่แล้วก็พันด้วยผ้าสีดำ แบบนี้อ่าชุดซึบะนะครับชุดซึบะตัวนี้จะเป็นลายมังกรนะลายมังกรหมวกกลมแบบนี้ เห็นไหมวัสดุทำมาจากโลหะอลอยนะครับ แบบนี้เลย เนาะสวยงามสวยงามนะครับโอเคต่อไปต่อไปเรามาดูใบดาบนะใบดาบตัวนี้จะเป็น T สิบ นะ T สิบ นะครับ T สิบ ฮามอนแท้นะครับไม่มีร่องเลือดเนาะ T สิบ ฮามอนแท้ไม่มีร่องเลือดนะครับเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้สันหนาอยู่ที่แปดมิลนะครับสันหนาแปดมิลเนาะ อ่าฮาบากิทองเหลืองแท้นะฮาบากิทองเหลืองแท้ แบบนี้เลยนะครับดูอีกฝั่งนะครับ นี่เนาะ นี่เลยนะครับสวยงามสวยงามเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถรับคมเพิ่มได้นะตัวนี้ผมรับคมเพิ่มให้ฟรีนะครับ ส่วนราคานะราคาปกติจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเนาะราคาปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้จัดโปรให้เลย สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับ สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเนาะแล้วก็บริการรับคมเพิ่มให้ฟรีนะครับสำหรับคนที่อยากรับคมเพิ่มนะครับใครสนใจใครอยากได้นะตัวนี้นะครับเหลือไม่เยอะนะครับที่เอามาจัดโปรให้เหลืออยู่ประมาณห้าเล่มนะเหลือประมาณห้าเล่มสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแบบนี้เลยนะอ่าเล่มละ สามพันห้าร้อย จาก สามพันเก้าร้อย บาทลดไปประหยัดไปเลยสี่ร้อยบาทถ้วนนะโอนเงินส่งฟรีด้วยนะครับแถมรับคมเพิ่มให้ฟรีด้วยนะใครอยากได้ จัดมาเลยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ร้อนจัด